ที่ระบายน้ำครับ อันนี้คือทำได้ถูกมากครับ หลายๆคนคือฝังแล้วก็ติดให้มันติดเลย มันจะมีปัญหาเรื่องตอนที่โอเคมากๆครับเนี่ยดูข้างในเนาะ อันนี้นะครับ หนูวิ่งวนเลยครับ เดี๋ยวกัดผมนะเนี่ย <laughs> อันนั้นข้างในนี่ฮะก็คือจะทำเป็นตัวทีตรงนี้ครับ อันนี้คือมีข้อดีครับ ถ้าเลี้ยงหนู
บอกเขา
อ๋อเขาบอก อ๋อสั่งมาเราจัดให้เลยแต่คือดูมาตรฐานมากครับ
ใช่ ก็ช่วยกันทำเขาก็มาช่วยด้วย
ถ้าคนแถวนี้อยากจะเลี้ยงหนูแล้วอยากจะทำบ่อแบบเยี่ยมๆแบบนี้สามารถติดต่อมาได้ไปทำได้ไหมครับเนี่ย
อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะครับ
ภูมิอำเภอบ้านแท่น สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็อยู่ที่อำเภออะไรครับเนี่ยครับ
พรหมพิรามครับ
อำเภอพรหมพิรามนะครับ จังหวัดพิษณุโลกครับ ตรงนี้ก็ เป็นเขตรอยต่อแล้วเนาะนะครับรอยต่อไปที่อุตรดิตถ์
แล้วต่อ อุตรดิตถ์
ใช่ไหมครับ
ครับ
ก็คือมาไกลมากวันนี้ครับ ผมคิดว่าพิษณุโลกอยู่ใกล้นิดเดียว ห่างมาเป็น100 โลครับ ตรงนี้นะครับเนาะก็วันนี้ก็ดีใจได้มีโอกาสมาส่งที่นี่ครับ ที่นี่ก็ทำบ่อแบบว่าอยู่ข้างๆบ้านเนาะเป็นทำใหม่เป็นแบบมาตรฐานมากๆครับ ค่อนข้างดีครับ เดี๋ยวผมพาไปนำรู้จักเจ้าของฟาร์มครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ชื่อคุณพี่อะไรครับเนี่ย
สรายุทธครับชื่อเล่นชื่อเน่งครับ
พี่สลายุทธชื่อเล่นชื่อพี่เน่งครับ อยู่ที่นี่อยู่หมู่บ้านอะไรครับพี่
อยู่หมู่8ครับตำบล
หมู่ 8
ดงประคำครับ
ตำบลอะไรครับดงประคำอำเภอครับพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกนะครับเนาะ
พรหมพิรามครับ ใช่ครับ
โอเคพี่ขออยากสอบถามเพิ่มเติมพี่ เริ่มต้นที่จะเลี้ยงหนูคิดยังไงถึงอยากเลี้ยงหนูมีใครไปกล่อมมีใครทำอะไรถึงอยากเลี้ยงหนูครับพี่
ก็พอดีเห็นน้องเนี่ยก็เลยจะเลี้ยง ตามพอดี
อ๋อน้องเขาปั่นมานะครับ
พอดีไม่มีอะไรทำด้วยก็เลย
<laughs> โทษทีครับอาชีพปัจจุบันทำอะไรอยู่ครับ
<laughs> โอ้ทำรับเหมาติดตั้งเฟอร์นิเจอร์ครับ
โอ้โหผู้รับเหมารายใหญ่ครับทำไมถึงหันเหมาอยากเลี้ยงหนูครับตอนนี้งานเป็นไงครับโควิดเข้ากันเลยนิดหน่อย
ใช่งานตอนนี้ก็เริ่มชะลอเพราะว่า
ครับ
เราต้องหาอะไรรับรองมั่ง
อ๋อก็ไม่เป็นไรพี่ก็คื
เผื่อผ้าเผื่ออะไรกลับมาอยู่บ้านได้มีอะไรทำ
อ ครับผม โอเคก็คือจริงๆก็คือ ทุกที่ช่วงนี้ช่วงโควิดเนาะมีปัญหานิดหน่อยแต่ว่าเดี๋ยวก็ดีขึ้นเพราะว่าตอนนี้วัคซีนเข้ามาแล้วนะครับน่าจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ว่าในการทำอะไรอย่างเดียวเช่นทำงานมีกระเป๋าเดียวมันก็มีความเสี่ยงเนาะทำอะไรอย่างไงมันก็ดีกว่า
ใช่ ใช่ ใช่
นะพี่เนาะ
ใช่ครับ
โอเคพี่คิดยังไงการเลี้ยงหนูอะไรที่น้องไม่แนะนำรู้สึกยังไงบ้างครับเอ๊ะเลี้ยงหนูมันจะเป็นไปได้ไหมหรือยังไงพี่
ก็ น่าจะได้เพราะอีกอย่างเราก็เป็นคนชอบกินหนูด้วย
อ๋อ
เพราะว่าคนแถวนี้ก็ชอบกินกันอยู่แล้ว
อ๋อชอบกินหนูอยู่แล้วก็คือเลี้ยงถ้าขายไม่ได้ก็กินเองนี่แหละ
ใช่ ใช่
เพราะว่ารู้สึกว่าทุกวันนี้ก็ต้องแบบมีแอลกอฮอล์มาทุกวันใช่ไหมพี่
ใช่
โอเคพี่ ตอนนี้ยังไม่เคยเลี้ยงหนูเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตสอบถามตรงนี้ว่าตอนนี้พี่ทำระบบทุกอย่างมันมาตรฐานมากอันนี้คือไม่เสียชื่อผู้รับเหมาครับผมนี่ครับเริ่มต้นจากบ่อที่นี่ราคาเท่าไหร่ครับพี่
<laughs> วงละ100ครับวง
วงละ100ถือว่าค่อนข้างถูกนะครับเพราะว่ามาฝั่งอุตรดิตถ์ขึ้นไปเนี่ยราคาบ่อค่อนข้างแพงมาก
อ๋อครับ
ไม่มั่นใจว่าทำไมแต่ว่าพิษโลกยังถูกอยู่
ใช่
ผมไปส่งอยู่ฝั่งอำเภออะไรแสงขันอะไรน้องแสงขันฝั่งเนี้ยครับอุตรดิตถ์อะครับ
เท่าไหร่ครับตอนนู้น
250
งู
แพงมากครับแพงมากคือขึ้นแบบ ออกเป็นทางเหนือเนี่ยแพงมาก250 180ขั้นต่ำแต่นี่
ต่อวง
ต่อวงในพี่ถือว่าถูกมากๆนะพี่นะอยู่ที่100กว่าบาทร้อยเดียว
ร้อยถ้วนเลยครับ
100ถ้วนที่ว่าถูกกว่าบ้านผมยัง120นะครับอันนี้บ่ออยู่ที่ความสูง40เซนเนาะความกว้าง 80นะครับตอนนี้พี่สอนทำวิธีทำระบบน้ำหน่อยพี่นี่ระบบน้ำตอนนี้พี่ก็เริ่มต้นจากการต่อมาเนี่ยอันนี้ก็ใส่กันกัดเรียบร้อยเนาะ
ใช่ 40 ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็ตรงนี้พี่ลาดพื้นหมดเนาะเพื่อความสะดวกความดูเป็นมาตรฐานนะครับอันนี้ก็ใส่ที่ระบายน้ำครับอันนี้คือทำได้ถูกมากครับหลายๆคนคือฝังแล้วก็ติดให้มันติดเลยมันจะมีปัญหาเรื่องตอนเราระบายน้ำตอนมีอะไรตันเนี่ยมันจะมีปัญหาครับมันต้องตัดแต่นี่พี่แค่ทำให้มันไหลตรงนี้เนาะแล้วก็ไล่น้ำไปโน่นได้เลยก็ไม่น่ามีปัญหาเรื่องการตันครับนี่ครับถือว่า
ใช่ ใช่ แต่ยังไม่อุดรูเฉย
ทำระบบ ใช่ครับทำแบบเมนเทนเนนได้ค่อนข้างดีมากครับนี่ถือว่าสุดยอดมากครับผมเนี่ยทำยากไหมพี่สอนวิธีการทำหน่อยพี่
ก็ไม่ยากเท่าไหร่ก็
อันนี้คือท่อกี่นิ้วท่อ2นิ้วเนาะ
วางแล้วก็ ท่อ2 นิ้วครับ
ท่อ2นิ้วอันนี้ก็ท่อ4หุ่นออกมาใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
แล้วก็วางท่อมันไหลออกไปเพราะว่าถ้าในการใช้ระบบน้ำถ้าเทพื้นแบบนี้ครับมันควรจะมีน้ำระบายไปทิ้งที่อื่นนะครับแต่ถ้าไม่ได้เทปั๊บเราก็ให้มันลงนี้ได้เลย
ให้ลงดินได้
อันนี้คือเราทำแบบมาตรฐานนะครับมาดูข้างในครับผมนี่ครับ ข้างในก็ทำค่อนข้างมาตรฐานมากครับนี่ครับเป็นการทำที่โอเคมากๆครับนี่ดูข้างในเนาะอันนี้นะครับ หนูวิ่งวนเลยครับเดี๋ยวกัดผมนะเนี่ย <laughs> อันนั้นข้างในนี่ฮะก็คือจะทำเป็นตัวทีตรงนี้ครับอันนี้คือมีข้อดีครับถ้าเลี้ยงหนู1 ต่อ 2ขึ้นไปเนี่ยตัวทีนี้จะเป็นตัวที่กั้นระหว่าง ตัวที่มีลูกกับไม่มีลูก
ใช่
ก็คือถือว่าได้ตามสูตรเป๊ะครับแล้วก็นี่ครับตอนแรกใส่กากมะพร้าวเนาะกับทรายก็คือถือว่าดีมากแต่ว่าจะดีเฉพาะช่วงในหน้าร้อนครับแต่ถ้าหน้าฝนหน้าหนาวเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่ามันจะไม่ค่อยอบอุ่นต้องมีฟางลงนิดนึง นะครับวันนี้มาลงวันแรกก็ใส่ฟางเยอะหน่อยต่อไปก็ไม่ต้องใส่ละใส่แค่แกบพอแล้วก็ใส่อย่างเดียวแล้วก็นี้ก็ได้ครับไม่มีปัญหาเนาะนี่ครับมาดูการกัดครับ นี่ครับระบบนี้ก็คือใช้กันกัดเรียบร้อยครับแล้วก็ใช้ท่อหน้า8เนาะหน้า8แบ่งครึ่งครับ
ใช่ครับหน้าแปด
แล้วก็ใช้กันกัดเรียบร้อยการติดตั้งกันกัดถูกต้องนะครับก็คือให้ ปลายมันโผล่มาประมาณสักมิลนึงครับ อันนี้คือน่าจะดูคลิปครับน่าจะโอเคมากครับก็คือทำได้ถูกต้องมากๆอันนี้ถือว่าเป็นบ่อที่สมบูรณ์แบบนะครับในส่วนไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่อยู่อาศัยของหนูนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบน้ำถือว่าสมบูรณ์แบบมากครับนี่ ครับโอเคพี่ถ้ามีคนสนใจพี่อยากจะมาเลี้ยงหนูนะครับหรือสนใจที่จะมาดูหนูที่เนี่ยสามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้ไหมครับผม
ได้เลยครับ
ที่นี่อยู่ที่ไหนรอบครับพี่
อยู่ที่ ตำบลนมคำครับ
เอาหมู่บ้านก่อนพี่เอาหมู่บ้านก่อน
อ๋อหมู่บ้านบ้านท้องโพงครับ
บ้านท้องพงครับ ตำบลประคำ
หมู่ตำบลนมคำ อำเภอพรหมวิราม
อำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกขอเบอร์โทรหน่อยครับพี่
จังหวัดพิษณุโลก 097ครับ
097ครับ
957
957ครับผม
2949
2949มาติดต่อพี่อะไรครับพี่
ชื่อเน่งครับ
ติดต่อพี่เหน่งเนาะใครมาใครก็รู้จักแถวนี้นะครับผม
ใช่ครับ
โดยเฉพาะวงเล่า
<laughs>
<laughs> พูดเล่นนะครับโอเคครับวันนี้ฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิอำเภอวันเท่นกับพี่เหน่งขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครั
ครับสวัสดีครับ
บ ครับ
สวัสดีจ้า
นี่ครับช่างครับเป็นช่างทำ
อ๋อนี่คือมาเยี่ยมชมใช่ไหมครับเป็นคนทำใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ ใช่ใช่
โอเคครับรู้สึกยังไงครับตอนหลานอยากเลี้ยงหนูเนี่ยรู้สึกไงเป็นบ้าหรือเปล่าเนาะมาเลี้ยงหนูข้างบ้านนะครับ รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ดีดีดี
ก็ดีก็อย่างว่าอยากให้เขามาอยู่บ้านไง
เฮ้ยไม่ดีหรอกมั้งแบบเฮ้ย อ๋อเขามาอยู่บ้าน
ใช่อยากให้เขากลับมาอยู่บ้าน
อ๋ออยากเขามาอยู่บ้านอ๋อนี่อันนี้ที่ทำบ่อทำทุกอย่างเป็นฝีมือของคุณลุงคุณป้าหมดใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่
ได้ไอเดียมาจากไหนทำแบบนี้ครับผม
ก็เขานั่นแหละบอก
อ๋อเขาบอกอ๋อสั่งมาเราจัดให้เลยแต่คือดูมาตรฐานมากครับ
เขา ใช่ ก็ช่วยกันทำเขาก็มาช่วยด้วย
ถ้าคนแถวนี้อยากจะเลี้ยงหนูแล้วอยากจะทำบ่อแบบเยี่ยมๆแบบนี้สามารถติดต่อมาได้ไปทำได้ไหมครับเนี่ย ขอเบอร์โทรหน่อยครับผม
089
089ครับ
27
27
17
17
417
417โอ้เจ็ดเยอะมากเลยครับผม
เยอะ
ครับครับ
นี่อันนี้คนนึงครับอันนี้
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับชื่อช่างอะไรครับผม
ช่างสวลิตครับ
ช่างชาวลิตครับอันนี้คือรับทำบ่อหนูโดยเฉพาะได้ไหมครับเนี่ย
มาทำบ้านทำอะไร
ทำทุกอย่างออกแบบบ้านทุกอย่างอยู่ดูครับมันระบบดูครับมาตรฐานมากแบบนี้ครับนี่ครับมาตรฐานมากทำแบบโอเคมากๆถ้าใครสนใจครับอยากจะเลี้ยงหนูหรืออยากไม่รู้จะทำบ่อหนูยังไงนะครับที่มาตรฐานก็สามารถติดต่อช่างชาวลิตได้
ทุกอย่างครับ ครับผม
โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวไปดู
กด subscribe ให้หรือยัง